ผมก็ไม่รู้จะส่องยังไงดีนะตะกรุดเนี่ย นะครับ ครับผมก็ขอสวัสดี FC ชาวมือใหม่ส่องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องมือใหม่ส่อง วันนี้ก็ขออนุญาต ส่องพระเครื่องนะครับให้ FC ดูนะครับจริงๆก็ส่องทุกคลิปแหละแต่วันนี้ก็มีของมุงของใหม่ของเก่าที่ว่าเคยหมกไว้นะฮะยังไม่เคยเอามาให้ FC ดูนะครับ วันนี้ก็ขอเปิดมาที่ องค์แรกก่อนละกันนะครับ เป็นหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปองค์นี้ก็เคยเอามาถ่ายไว้นานแล้วนะครับ จริงๆว่าถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ ลอง มาพูดคุยได้นะครับนี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับโบราณเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อไปนะครับเดี๋ยวนี้เปิดไม่แพงนะครับ เปิดไม่แพง ท่านใดชอบนะครับ องค์ไหนสามารถทักได้สอบถามได้ทุกองค์นะครับท่านใดเข้ามารับชมใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆ FC นะครับ นี่องค์แรกเปิดประเดิมเอาไม่แพงนะครับ เปิดไม่แพง เอาเปิด เท่าไหร่ดี FC เอาเปิด 3,500 แล้วกันนะครับนี่เปิดแบบว่าประเดิมนะครับต่อมาองค์ที่2นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมองค์นี้จะเป็นเนื้อเขาเนี่ยจะออกเป็นแบบว่าสำริดนะครับ เป็น สำริดเงินอะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนสำริดขาดลงหินอะไรประมาณเนี้ยเนื้อ นะครับ มีหลายมวลสารนะครับ เนี่ย FC ลองดูลองเจาะเนื้อดูนะครับ ท่านใดเข้ามาติดตามรับชมใหม่ยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะที่คอยเข้ามาติดตามรับชมกดติดตามนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมนี่ก็โอ้ทะลุ 2,700 คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ก็ยินดีเลยนะครับ ผมว่าชอบเลยนะครับ ยิ่งผู้ติดตามเยอะนะครับ ก็เหมือนเป็นเครดิตนะครับ อย่างที่บอก ท่านใดอยากจะซื้อขายก็มั่นใจได้แน่นอนนะครับ 100%นะครับ มั่นใจ 100% ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เนื้อประมาณนี้ส่วนใหญ่ถ้าจะเจอก็จะเป็น ไม่สำริดก็ เนื้อเงินไปเลยนะ แต่องค์นี้ก็ ดูเก่าแปลกดีนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะองค์นี้ ถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับ ทักมาได้เลย วันนี้ก็ได้มาใหม่นะครับนี่ก็ไม่บอกหรอกนะครับ ว่าไปเดินตลาดไหนมา ที่ได้หลุดมาอีกแล้วนะครับ ก็สวยนะครับนี่เส้นพวกเส้นหล่ออะไรเนี่ย สวยงามนะครับเดี๋ยวให้ดูพิมพ์ก่อน ผมคิดว่าน่าจะไม่รู้ว่าเป็น จะตีเป็นอะไรดีนะเนี่ยเพราะเขามีเหมือนมีเม็ดอะไรด้วย ตีเป็น มือรองดีหรือเปล่านะครับเพราะเหมือนเขามีการแต่งเป็นมือรองนะ แต่ว่าก็มี เขาเรียกว่าถ้าภาษานี้ก็ตาพระอินทร์นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้ก็เขาเรียกว่าสวยนะหล่อโบราณนะครับ สภาพใช้เดิมๆ มีร่องรอยการใช้การสึกอะไรนะก็ธรรมชาตินะครับ พุนหมดทั้งองค์เลยนะครับ นี่ฟันเห็นชัดเจนนะครับ ดูแล้วถูกใจตรงไหนก็ทักมาพูดคุยได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811237716 นะครับองค์นี้ แป๊บนะผมลืมบ่อยละองค์นี้ผมเปิดไว้ 2,500 องค์นี้ผมเปิดไว้ 3,500 นะครับนี่องค์นี้ 3,500 ชอบทักมาได้นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์ องค์นี้เอาไม่แพงนะครับ องค์นี้เอา เปิด 2,500 พอนะครับ เนี่ยถ้าถ่ายรูปนะโหขึ้นสวยเลยนะครับ คราบสนิมแดงอะไรก็เดิมๆนะครับ พิมพ์นี้เอามาพี่ FC ไม่ค่อยชอบกันนะครับก็เลยแบบว่า ลองหามาเผื่อแล้วกันนะเผื่อมีท่านใดถูกใจ นะครับ เนี่ยดินเดิมๆนะครับน่าจะไม่ค่อยสวยนะครับ เปิดไว้ 2,500 บาทเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนี่ยท่านใดแบบว่าชอบเนื้อประมาณนี้นะครับนี่ ไม่แพงนะครับไม่แพง จึ๊บจึ๊บก็อย่าลืมนะครับ FC ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็อยากให้ FC เขาเรียกว่าระมัดระวังนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยว ช่วงนี้อันตรายนะครับนี่เขาอยู่ในช่วงจำกัด7วันอันตรายนะครับอยากให้พี่ๆ FC ใช้ชีวิตกันอย่างไม่ประมาทนะครับ ผมก็เตือนตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับว่าใช้ชีวิตไม่ประมาทเพราะว่าผมเองก็วัยรุ่นนะฮะเดี๋ยวก็ต้องออกไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ <laughs> วันนี้เป็นเขาเรียกว่าหลวงปู่เผือกขุดสระนะครับนี่ ขยันนะครับหลวงปู่เผือกเอ้ยหลวงปู่เผือกนะครับโอ้โหลิ้นพันนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับนี่ท่านใดเป็นสายของท่านนะเนื้อนี่อย่างสมเด็จเลยนะครับ วันนี้อาจจะลงเร็วนิดนึงนะครับอาจจะลงทุ่มกว่าๆนะไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811237716 นะครับ องค์นี้เปิดไว้ 2,000 นะครับนี่ต่อมาเป็นพระปิดตา อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดิน คุกลักหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบทักมาได้นะครับ วันนี้อยากจะมาเปิดแบ่งปัน FC ทุกท่านเลยนะครับ เมื่อวานมีปิดไปอยู่ 3 ท่านด้วยกันนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ท่านที่มาเข้ามาปิดพูดคุยทักทายกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบเนื้อดินคุกลักอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นวัดสะพานสูงหรือเปล่านะครับ เป็นพระปิดตา เก่า เคยลงไว้นานแล้วองค์นี้นะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะเปิดไว้เท่าไหร่นะ 1,500 หรือเปล่านะ องค์นี้เอาเปิดเท่ากันนะครับ พอให้เห็นเนื้อคร่าวๆพอ นะครับ เปิดไม่แพงนะครับ ชอบโทรมาได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ เดี๋ยวจะย้ำให้ตอนต้นคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสะกดนะครับ นี่ลูกสะกดวิญญาณ เก่านะครับ นี่ รักเก่าๆเชือกเดิมๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูแล้วถูกใจนะครับ ทักมาได้เลย ทักมาได้ทุกองค์ ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะเป็นตะกรุด คู่ชีวิตหลวงพ่อพิธนะครับนี่รักเดิมๆรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ เก่านะครับ ดอกนี้ สวยนะครับสวยเนี่ยรักแดง เก่าจนแดงนะครับ เนื้อตะกั่วแล้วก็ อั่ว ทองเหลืองนะครับ ชึบชึบโอ้ยแป๊บนะครับส่องไม่ชัดเลย เนี่ยลอง FC ลองดูลายแล้วกันนะครับ เก่ามากๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะส่องยังไงดีนะตะกรุดเนี่ย นะครับ เดี๋ยวถ้า FC ถามว่าขนาดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวลองวัดเป็นไม้บรรทัดให้ดูนะก็ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ดอกขนาด 3 นิ้ว ท่านใดถูกใจชื่นชอบทักมาได้นะครับตะกรุดหลวงพ่อพิธก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอให้ FC ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะขอให้ FC ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ